กัมพูชาเปิดสนามบินใหม่ยิ่งใหญ่ แต่จีนครองสิทธิ์ 50 ปี ใต้เงาหนี้ก้อนโต กัมพูชาเพิ่งฉลองความสำเร็จครั้งใหญ่ ด้วยการเปิดท่าอากาศยานนานาชาติเตโช Techo International Airport หรือ KTTI ในจังหวัดกันดาลเมื่อวันที่ 9 กันยายนที่ผ่านมา สนามบินมูลค่ากว่า 1.5 ถึง 2 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ถูกโฆษณาว่าเป็นประตูบานใหม่สู่โลก ที่จะมาแทนสนามบินพนมเปญเดิม และถูกวางเป้าหมายให้เป็นศูนย์กลางการบินระดับภูมิภาค รองรับผู้โดยสารสูงสุด 50 ล้านคนต่อปีในอนาคต แต่เบื้องหลังความสวยหรูนั้น แท้จริงแล้วสนามบินแห่งนี้คือโครงการที่ผูกพันกับเงินกู้ก้อนใหญ่จากจีน และอยู่ภายใต้สัญญาให้ปักกิ่งควบคุมการดำเนินงานอย่างน้อย 50 ปี ซึ่งทำให้เกิดคำถามตามมามากมายว่า กัมพูชาได้สนามบินหรือจีนได้ฐานอำนาจทางเศรษฐกิจ เงินทุนจากจีน สิทธิ์ครอบสนามบิน สนามบินเตโชถูกพัฒนาภายใต้สัญญา Build Operate Transfer หรือ BOT โดยบริษัทเอกชนกัมพูชา OCIC ของมหาเศรษฐีพุงเคียวเซ ที่ถือหุ้น 51% ส่วนจีนผ่านธนาคารเพื่อการพัฒนาแห่งประเทศจีนหรือ CDB ถือ 49% แต่ด้วยข้อตกลงที่จีนเป็นผู้ควบคุมการดำเนินงาน ทำให้สนามบินตกอยู่ภายใต้อิทธิพลของปักกิ่งยาวนานครึ่งศตวรรษ โครงการยังมีการระดมทุนเพิ่มเติมผ่านกิจการร่วมค้า CAIC มูลค่า 444 ล้านดอลลาร์ และการลงทุนอีก 100 ล้านดอลลาร์จากปตท.ของไทยสำหรับคลังน้ำมันในพื้นที่สนามบิน ผลกระทบชุมชนและคำถามเรื่องหนี้ การก่อสร้างสนามบินขนาดมหึมานี้ ครอบคลุมพื้นที่กว่า 16,000 ไร่ มีรายงานว่ามีการโยกย้ายชุมชนหลายพันครัวเรือนออกจากพื้นที่ บางกลุ่มชาวบ้านตั้งคำถามถึงความโปร่งใสและค่าชดเชย ขณะที่องค์กรภาคประชาชนแสดงความกังวลว่าหากรายได้สนามบินไม่ถึงเป้า รัฐบาลกัมพูชาอาจต้องชดเชยให้ผู้ร่วมทุนจีนตามเงื่อนไขสัญญา ความฝันใหญ่ versus ความเสี่ยงซ่อนเร้น แม้สมเด็จฮุนเซน อดีตนายกและประธานวุฒิสภา จะยกย่องว่าสนามบินเตโชคือแรงขับหมุนใหม่ของเศรษฐกิจและการท่องเที่ยว แต่ในเวลาเดียวกันธนาคารพัฒนาเอเชียหรือ ADB เพิ่งปรับลดคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของกัมพูชาปีนี้ลงเหลือเพียง 5% นั่นทำให้สนามบินเตโชถูกมองเป็นทั้งสัญลักษณ์แห่งความก้าวหน้า และเครื่องพันธนาการหนี้ที่อาจทำให้กัมพูชาต้องอยู่ใต้เงาอิทธิพลจีนไปอีกหลายทศวรรษ